ครับ สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองครับผม ที่พ่อส่งของมาให้ครับผม นี่คือถุงละ 100 ครับผม แต่สองถุงรวมกันครับผม คือเห็ดขมสมัยตะกี้นี่ ถุงละ 20 บาทครับผม ครับ มันก็ 20 ปีเนาะ ตั้งแต่สมัยผมน้อยๆ คือเห็ดเผิ้งขมต้มมาแล้วครับผม ใส่ช่องฟรีซมา เหมือนสิผมสิแกงแบบอีสานอีสานบ้านเฮา ต้มมาแล้วนะครับ ต้มบ่ขมหน่อยนึงล่ะ ไป ขมเป็นลม ว่ายังก็ขมเป็นยาบ่ ที่เขาจะว่าอีสานบ้านเฮาครับ นี่ก็สิแกงจักหน่อยครับผม จวบลงไป โอ้ย น้ำปลาแดกหยอดจักหน่อย ความจริงคือว่าต้องใส่น้ำยานาง แต่ไม่เป็นไรเลย ผมบ่อยากใส่ เพราะว่าน้ำยานางกรุงเทพฯ บางพื้นที่ บางหม่องมันสิเหม็น ก็ขาดบ่ได้ครับผม ไอ้ผักอีตู่ ก็หอมแดง ไอ้ต้นหอม หอมแดงทุบไปแล้ว แล้วก็ อันนี้ครับ บางคนเฮ็ดกินบ่เป็น ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ แกงเห็ด แล้วก็ขาดบ่ได้ครับผม หอมๆ คือว่าชะอม หรือว่าผักขาบ้านเฮาครับผม ผักขาแล้วก็ผักอีตู่ มันสิแกงแซ่บๆ กับเห็ดขมนี่มันสิสุดยอดครับผม ครับ ใส่หอมแดงนำมันหน่อยนะครับเด้อ เพื่อความหอม เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาง่ายๆ อีสานแบบว่าง่ายๆ เรียบง่ายเลยครับผม ใส่ลงไปเพื่อความหอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ย โอ้ อันนี้ล้างครกในตัวที่เฮาตำ จวบลงไปอีก ใส่เห็ดไปเลย เพื่อมันบ่คาวดอก เห็ดต้มมาสามสี่น้ำแล้วครับ พ่อจังส่งมาให้
ขมบ่เห็ดนั่น
ขมอยู่เด้ แต่ว่ามันหนังแซ่บ มันสิอำลำ โอ้ย อ่อนซ้อนดี ตะกี้ถุงละ 15 บาท ถุงละ 10 บาท ให้โชคดีไปขาย ตอนผมไปเก็บน้อยๆ โอ้ย บัดนี้สิเบิ่งตอนแกงแล้วก็สิกินกันกับคุณครูครับ หลาย
เหี่ยแล้ว
ฮะ บ่คาวเลย
บ่แม่น บ่เป็นแกงส้มบ่
ว่าสิมาแกงส้มจั่งใด๋แหม แกงเห็ดแหม นี่ครับ แกงเห็ดขมนี่แหละครับ
บ่เห็นแกงเห็ดเผิ้ง
เขาจะต้มมาละสองสามน้ำครับผม
คนละอันกับเห็ดเผิ้งบ่
แม่น อันนี้เห็ดขมเนาะ เขาจะต้มมาละตอน
สุกแล้วมั้ง
สุกแล้ว แต่ว่ารออีกหน่อยครับผม คุณครู เอาไปขาดบ่ได้ผักขาครับผม ว้าว ลุ่มครับ ครับ คือว่าต้มมาแล้วจากบ้านครับผม ขาดบ่ได้ครับผม ผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่หอม ใบอันต้นหอมน้อยแล้วก็ขาดบ่ได้คือชะอม ชะอมก็คือว่า อันผักขาบ้านเฮานี่แหละ ปิดแกะ ปิดก่อน หม้อไฟฟ้าแฮง มันเข้ากันปานเลียเลยครับผม ขอท่าปานเลียนี่แหละ ผมรู้ได้ผม ครับ คำเดียวผมได้กินแซ่บ เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ แกงเห็ดขมบ้านเฮาครับผม หัวจะแล้วฮ้อนบักคักเด้อครับ ขอให้เบิ่งจักหน่อยครับผม เต็มหม้อแกงเองแซ่บเองครับผม เห็ดเผิ้งขมครับผม ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองนะครับ กู้สิซิมแล้วครับ มื้อนี้ก็แกงเห็ดขม แล้วก็แจ่วปลาแดกมาแต่บ้าน พ่อส่งมาให้นะครับผม เนี่ยผมก็สินี่แล้ว ปลาแดก
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ดบ่ เผ็ดจักหน่อย แจ่วปลาแดกแซ่บเวอร์วันฉลองครับ มาแต่บ้านเฮา เขื่อนลำปาว กระปุกละ 50 บาท 80 บาท แต่ว่าอันนี้มันกระปุกแท้เด้ อันนี้พ่อส่งมาซิมเบิ่งซื่อครับ สูตรใหม่แซ่บกว่าเดิม แล้วผมบ่ได้กินโดนนะ เป็น 10 กว่าปีได้เนี่ย ผมบ่ได้กิน 10 กว่าปีได้ คือแกงเห็ดขม 10 กว่าปีเลยครับ ตั้งแต่สมัยอยู่ ป.4 ป.5 เนาะ พ่อส่งมาให้ ต้มหรือส่งมาให้ เข้มบ่
เข้ม
เข้มหน่อยหนึ่งบ่
เข้มหลายเติบอยู่
เข้มเหรอ
พอกินได้อยู่ พอกินได้อยู่ โดนๆ ได้กินเทื่อเนาะ แต่ว่าหาบ่เป็นเด้อ ย่าน
เกิดตั้งปีเดียวบ่ได้กิน
จำบ่ได้ บ่ค่อยกินแกงเห็ดแบบนี้
เห็ดขมอะ เห็ดเผิ้งขม สมัยตะกี้ผมหาได้คือดอกใหญ่ๆ เด้ ลุงเล่พ่อโชคดีเนี่ย ให้ไปหาเก็บใส่ถุงบักใหญ่ 10 บาท เอาไปขายในบ้าน อันนี้ 100 ถุงน้อยเดียว ว่าเนาะ มันตั้งแต่ผม 10 กว่าปีในบักแข้งครับผม อุ้ย ก็แจ่วปลาแดกผม
เคยไปหาแต่เห็ดเผิ้งไง
ซื้อเด้อหมู่เจ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขมมาสิบ่
เห็ดเผิ้งใหญ่ๆ แม่ ดอกใหญ่ๆ
อันนี้ยัง
ปลากระป๋อง
ปลาป๋อง ปลาป๋องรสชาติ
อยากกิน
ว่ายำเผ็ดพริกเด้อ ใส่ลูกโดดหลายเด้อ บ่เข้มมากเดียว นี่เหรอ พอดี บ่เข้มเนี่ย
แม่นแล้ว เจ้าของเฮ็ด เจ้าของก็ว่าบ่เข้มแล้ว ของเฮ็ดเนาะ
โสภา มันโสภา มันโสภา แกงเห็ดบ้านเฮา มีแต่ดอกหน่อยเนาะ
ก็บ่ขมปานใดเด้ แสดงว่าเพิ่นต้มมาค่ะ
ต้มมาสองคนนั่น แกงบ่ต้องใส่น้ำไปนั่ง บางหม่องกรุงเทพฯ เฮานี่บ่เหม็นเนาะ บางหม่องเฮาซื้อกินแล้วนี่เหม็นบ่ น้ำไปนั่งไหม
ต้องเอามายองเอง
ยองเองดีกว่า มันเหม็น ซื้อมาเขาละหม่องเหม็นเหม็น
ข้นโพด บ่มัก
ข้นแล้วก็เป็นเหม็นๆ เนาะ ที่จิ๋ว
คันใส่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันบ่ถืกกัน
บ่ใส่น้ำปลาแล้วใส่แต่เกลือ
ใส่ เคยเห็นเขาแกงใส่ใบบักขามอ่อนนะ
มะขามเปียก ใส่หน่อย
บ่
แล้วแต่คนสิมักใส่นั่นใส่นี่นะ แต่ว่าพูดถึงว่า กับบองปลาแดกนี่ ผมว่ามันเข้ากันคักอีหลีเด้ บองปลาแดกแซ่บเวอร์วันฉลองเนี่ย ครับ โอ้ เข้าท่า โหบ้า
หากินบ่เป็นก็ซื้อเอาบ่นี่
โอ้ มันหากินยากเด้ครับ ถุงละ 100 เด้ ผู้เฒ่าส่งมาให้แต่บ้าน พร้อมปลานี่อ่อนไปนี่
หาบ่เป็น ย้านเป็นเห็ดกินบ่ได้ไหม
มันจะให้เจอเห็ดกินบ่ได้บ่ครับ ยำปุดๆ อยู่เด้อ
นอกจากแกงเฮ็ดหยังกิน นอกจากแกง
ก้อย
ก้อยแบบใด
เขาเจ้าว่าก้อยคือลาบบ้านเฮานี่ก็ก้อยแซ่บเด้ เห็ดเผิ้งขม
โอ้ย
แต่บ่เคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา แต่ว่าสิลองก้อยเบิ่ง ก็ผ่านบ่ พาแต่เมียกินของบ่มีเล็บบ่มีหยัง ได้สิบ่มีหยังเฮ็ดงาน เมียข้อยก็ได้ นี่ไงจุ้ย มันบานอยู่เลยอ่ะ
ใหญ่ไปเลยบ่
แม่น โอ้ย ใหญ่กว่านี้ก็มีเด้ตัวเอง เขาได้แต่กิน บ่ได้ดอกตุ่ม
เห็ดขมที่เพิ่นเอิ้น
แม่น เห็ดเผิ้งขม นี่เด้อ ผักขา ฮ้อน เอามานี่ อ่ะ ล้างแล้ว โอ้ ขาเป็นไงของคู่
ใหญ่หลายเขาบ่มัก กินยาก อันน้อยๆ แซ่บ อันน้อยๆ แซ่บ
มักแต่ของน้อยๆ บ่ตัวเอง น้อยๆ บ่สิย่างบ่
ใหญ่มันกินยาก แต่มาเอาไปซะ
กินมาแล้ว ได้นะ
มันเข้าปากยาก
โซฟา ฮ้อนไหมครับ มันจะแกงแล้ว หม้อทางไฟฟ้าก็ละห้อง โซฟา อะดอกตุ่ม ส่วงเลย ซัดไปสี่ป๋องส่วงเลยข่อย ข่าใบมะกรูดได้หลาย ไปพี่น้อง ถุงอร่อย ผู้เฒ่าซื้อมาให้ มาต้อนมาฝากลูกฝากเต้า โอ้ย โซฟาเด้ อ่ะ เอาดอกบานๆ นะ
เอา อันนั้นมันยำดีกว่า
โอ้ย ฮ้อน โอ้ย ปลาแดกไปแล้วมันเข้ากันครับ ปลาแดกมีแต่เนื้อหนังมังสา ขมอำลำ โสภาครับ
กินไปกินมาเค็มคักแต่ว่า
เข้มบ่ ว่า ต้องใส่บักขามเปียกหน่อยแล้ว มีความม้วนหนาไหม ตาจะว่าผ่านบ่
ใครอยู่ จับอยู่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี่แหละ แกงเห็ดขมแบบบ้านเฮาเนาะ กินแบบง่ายๆ แบบวิถีอีสานเฮา ทำงานกรุงเทพฯ ห้องเช่าหม้อไฟฟ้าน่ะ ฝากกดติดตามช่องยูทูบผมวันฉลอง ปลาร้าแซ่บเวอร์เด้อครับเด้อ กับทีมงานคุณครูสองคนนี่แหละผัวเมีย เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ